ครับ
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมาดู Samsung นะครับ Error Code หนึ่งห้าสี่ นะครับ โอเค อันนี้กดเปิดเครื่อง Error Code ซี หนึ่งห้าสี่ หรือ อี หนึ่งห้าสี่ หรือ ดี หนึ่งห้าสี่ นะครับ จะฟ้องเกี่ยวกับมอเตอร์นะครับ ฟ้องเกี่ยวกับมอเตอร์หนึ่งมอเตอร์ไม่ทำงาน มอเตอร์คุมรอบไม่ได้นะครับ สาเหตุก็คืออาจจะมอเตอร์เสียหรือไม่ก็ พี ซี บี ก็คือบอร์ดเสีย เห็นไหมครับ ซี หนึ่งห้าสี่ นะครับ ทีนี้เราก็จะต้องมาทำการเช็คเมื่อเราเห็น Error Code แล้วมอเตอร์คอยเย็นไม่ทำงานนะครับ ตั้งมิเตอร์ครับ ไปที่โวลต์ ดี ซี ครับ อ่า โอเคโวลต์ ดี ซี นะครับ มา เดี๋ยวเราทำการปิดไมค์ก่อนนะครับ เราทำการปิดและเปิดไมค์ก่อนนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเช็คจำไว้เสมอว่าถ้าเป็นมอเตอร์ ดี ซี ห้า เส้นนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ ถ้ากรณีมอเตอร์ สายดำจิ้มไปที่สายดำของมอเตอร์นะครับ วัดไฟดำแดงได้ สามร้อยยี่สิบ นะครับ สีดำจิ้มไว้เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ กดเปิดปั๊บ ดำขาว สิบห้า โวลต์มา เห็นไหมครับ ดำเหลือง ดำเหลืองไม่มีคำสั่งออกมานะครับ ดำน้ำเงิน ดำน้ำเงินได้ สิบสี่จุดสอง นะครับ อ่า ดำน้ำเงินได้ สิบสี่จุดสอง นะครับ ทีนี้เราสังเกตนะ สิบสี่จุดสอง นะ ผมจะทดสอบโดยการหมุนมอเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ ดูดีๆนะ จาก สิบสี่จุดสอง เห็นไหม ผมหมุนไปอีกไป สิบสี่จุดสอง ไหมนะครับ ให้เห็นตอนหมุนด้วยนะพี่กัด
ครับ
หมุนมอเตอร์นะครับ เราจิ้มไว้ที่ดำน้ำเงินอยู่นะ หมุนมอเตอร์ครับ หมุนไปเร็วๆครับ หมุนไปเร็วๆ คุณจะเห็น เห็นไหมครับ ไฟจะมีการสวิง ถ้าหมุนเร็วๆแล้วรอบปกตินะครับ ไฟจะสวิงอยู่ ไฟจะนิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด โวลต์นะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ แสดงว่ามอเตอร์เราปกติ ตอนนี้มอเตอร์เราปกตินะ เราเช็คแยกแบบนี้แล้วนะครับ มอเตอร์ปกติ มันมีปัญหาที่แผง พี ซี บี ก็คือแผงบอร์ดนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแผงบอร์ดมีอะไรนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้คือปัญหาเกิดจากแผงบอร์ดนะครับ เราแยกดีเสียแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อในคลิปถัดไปนะครับ โอเค